สวัสดีครับ รายงานพยากรณ์อากาศประจำวันอาทิตย์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สภาวะอากาศภาคใต้ฝั่งตะวันตกและทะเลอันดามัน ในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ จากการวิเคราะห์แผนที่อากาศจะเห็นได้ว่าลักษณะลมตะวันออกเฉียงเหนือยังคงทรงอิทธิพลในบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกและทะเลอันดามัน ทำให้อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกและทะเลอันดามันมีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองได้ในบางแห่ง ส่วนมากในช่วงบ่ายและค่ำ ตั้งแต่บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดในช่วงบ่าย เนื่องจากมีปริมาณเมฆค่อนข้างน้อย อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส คลื่นลมในทะเลอันดามันในช่วงนี้ใกล้ฝั่งมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งมากกว่า หนึ่ง เมตร กิจกรรมในทางทะเลสามารถประกอบกิจกรรมได้ตามปกติ จบการพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันตก สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เจ็ด หก สาม สอง เจ็ด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน